สวัสดีนักลงทุนทองคำทุกท่านด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับสู่รายการ Smart Gold by MTS Gold ราคาทองคำโลกยังคงอยู่ในช่วงของการปรับฐาน ซึ่งในสัปดาห์ที่ผ่านมาราคาทองคำยังคงปิดบวกในคืนวันศุกร์ ทิศทางราคาทองคำในสัปดาห์นี้จะเป็นอย่างไร เชิญรับฟังจากคุณหมอได้เลยครับ สวัสดีครับคุณหมอ
สวัสดีครับท่านนักลงทุนผ่าน MTS Gold แม่ทองสุขผู้นำการลงทุนในโลกของออนไลน์ไม่ว่าจะเป็นการลงทุนหรือการออมทองคำรวมทั้งการซื้อขายทองรูปพรรณทองคำแท่งผ่านห้างทองแม่ทองสุขซึ่งในขณะนี้คือเซ็นทรัลปิ่นเกล้าเซ็นทรัลเวสเกตและเซ็นทรัลลาดพร้าวสามแห่งเดอะมอลล์มีสองแห่งคือเดอะมอลล์งามวงวานและเดอะมอลล์บางแคครับและในอีกสองเดือนข้างหน้าเราก็จะเปิดที่เซ็นทรัลแจ้งวัฒนะ นะครับ รวมทั้งจะเริ่มเปิดที่ตลาดสดธนบุรีในเดือนมีนาคมครับก็จะเป็นทั้งหมดสิบแห่งภายในเดือนมีนาคมครับแม่ทองสุข MTS Gold มีระบบการส่งมอบทองคำมีระบบการรับทองคำรับออเดอร์และส่งต่อให้ลูกค้า ถึงมืออย่างปลอดภัยครบถ้วน ย้ำนะครับว่าเราจะไม่มีการชักชวนให้ลงทุนแล้วก็ได้ผลตอบแทนสามร้อย ห้าร้อย แปดร้อยต่ออาทิตย์อันนี้ไม่มีนะครับรวมทั้งจะไม่มีการโอนเงินไปสู่บัญชี บุคคลภายนอกใดๆนะครับ เราจะโอนเงินเข้าสู่บัญชีบริษัทชื่อ MTS Gold หรือ MTS แม่ทองสุขสองสี่เก้าแปดเท่านั้นนะครับเพราะว่าเดี๋ยวนี้การหลอกลวงในระบบออนไลน์นั้น มีมากทีเดียวก็ คงต้องระมัดระวังนะครับเพราะว่าการแอบอ้างในโลกออนไลน์มีเยอะขึ้นทุกทีครับสำหรับราคาทองคำในช่วงหนึ่งสัปดาห์ที่ผ่านมาต้องบอกว่าอยู่ในช่วงของการปรับฐานต่อเนื่องอีกครับ หลังจากที่ราคาทองคำไม่สามารถ ขึ้นไปยืนอยู่เหนือระดับ สองพันหกร้อยห้าสิบห้า เหรียญได้ ก็เรียกว่าแกว่งตัวอยู่ในกรอบ ระหว่าง สองพันหกร้อยยี่สิบห้า ถึง สองพันหกร้อยห้าสิบห้า เหรียญ รอข่าวใหม่ๆแม้กระทั่งประเด็นสงครามในขณะนี้ต้องบอกว่า ก็คล้ายๆกับ สงครามเบาลง นะฮะแต่ว่าแม้จะมีการเซ็น สัญญาเหมือนกับจะหยุดยิงแต่ว่าทั้งคู่ก็ ยังไม่ได้หยุดยิงกัน อย่างร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับก็ ยังมีการสู้รบกัน ตามแนว ตะเข็บชายแดนอยู่เรื่อยๆ ดังนั้นต้องบอกว่าโดยภาพรวมของ สงครามก็ยังดำเนินอยู่ โดยภาพรวมของ เอ่อภาวะ เศรษฐกิจโลก ก็ยังเป็นไปในทิศทางที่เรียกว่า อ่อนค่าในขณะที่เศรษฐกิจสหรัฐอเมริกา ค่อนข้างทรงตัวครับ ก็เลยทำให้ภาพรวมของ โลกของการลงทุน ในทองคำณขณะนี้เนี่ย เป็นลักษณะไซด์เวย์ ไซด์เวย์ในที่นี้ก็หมายความว่าราคาก็ ส่วนหนึ่งเคลื่อนตัวอยู่ในกรอบ ขึ้นลงประมาณห้าสิบเหรียญครับ ขึ้นและลงสลับกันไปนะครับ แล้วก็จะเห็นถึงภาพรวมของ เอ่อการ เคลื่อนไหวของเงินบาทเองเนี่ย ก็ดูเหมือนจะเป็นทิศทางที่แข็งค่าขึ้นมาในระยะสั้นนะครับ ทำให้เงินบาทตอนนี้ หล่นลงมาจากสามสิบสี่บาท แปดสิบสตางค์ สามสิบสี่ แปดสิบ ลงมาที่สามสิบสี่บาทถ้วนๆในเช้าวันนี้ครับ แล้วก็ส่วนหนึ่งก็เป็นสาเหตุที่ทำให้ ราคาทองคำของ เมืองไทยนั้นปรับตัวลดลงในช่วงนี้อย่างต่อเนื่องเช่นเดียวกันครับเพราะว่า ก็เรียกว่า เงินบาทก็เป็นส่วนหนึ่งในการกดดัน ทิศทางราคาทองคำ ของประเทศ ทำให้ราคาทองคำของไทยเนี่ย ลงจากระดับ สี่หมื่นสามพัน ถ้วนๆนะครับ ลงมาที่ สี่หมื่นสองพันสามร้อยห้าสิบ เป็นจุดต่ำสุดของสัปดาห์ที่แล้ว ขณะนี้ที่เราคุยกันก็ขึ้นมานิดหน่อยเช้านี้ราคาทองสมาคมค้าทองคำ ในวันจันทร์ที่เก้าธันวาคม ก็เรียกว่าเป็นจันทร์สุดท้ายแล้วนะครับที่ เอ่อเรียกว่าตลาดโลกกำลังเข้าสู่ภาวะ ช่วงสุดท้ายของปีครับ และราคาทองคำไทยเช้านี้ขึ้นมาร้อยบาท มาอยู่ที่บริเวณ สี่หมื่นสองพันห้าร้อย บาทต่อบาททองคำ การเคลื่อนไหวของทองคำก็ต้องยอมรับว่า ยังเป็นการเคลื่อนไหวที่อยู่ในกรอบ แกว่งขึ้นแกว่งลงสลับกันไปนะครับ รอข่าวใหญ่ๆที่จะเข้ามาก็คือเรื่องการลดดอกเบี้ยของเฟดซึ่ง ตลาดโดยองค์รวมคาดว่าเฟดน่าจะลดดอกเบี้ยได้อีก ศูนย์จุด สองห้าเปอร์เซ็นต์ ศูนย์จุดสองห้า นะครับ ซึ่ง ก็ น่าจะเป็นข่าวดีสำหรับนักลงทุนในทองคำ แต่ให้ระมัดระวังนะครับเพราะว่า ในช่วงหลังค่าเงินดอลลาร์ดูจะเหมือนเป็นทิศทางที่แข็งค่า หมายความว่าขนาดที่ลดดอกเบี้ยเนี่ย ดอลลาร์เองที่ควรจะอ่อนมากๆก็ไม่อ่อนครับ เราลดดอกเบี้ยกันไป สองสาม ครั้งแล้วนะครับ ตอนนี้ ดูดอลลาร์ก็ไม่ค่อยอ่อนลงเท่าไหร่ หรือในทางกลับกันยังอยู่ในทิศทางที่แข็งค่า ซึ่งแน่นอนถ้าดอลลาร์แข็งค่า ยังอยู่อย่างนี้และมองว่า ปีหน้าเนี่ยโอกาสที่จะลดดอกเบี้ยแรงๆเหมือนที่เราเคยวิเคราะห์กันเนี่ยน่าจะน้อยลง ดังนั้นถ้า มันลด ได้น้อยลง ก็มีโอกาสอย่างยิ่งครับที่ ราคาทองคำจะผันผวนและก็อาจจะ เหวี่ยงขึ้นเหวี่ยงลงอยู่สักพักหนึ่งทีเดียวนะครับไม่ได้เป็นขาขึ้นอย่างเดียวตามที่เราได้เจอกันใน เดือนที่แล้ว หรือ ปีนี้ทั้งปีนะครับเห็นได้ว่าปีนี้ทั้งปีผลตอบแทนทองคำเนี่ยยังอยู่ในเกณฑ์ที่ค่อนข้างดี ในช่วงหลังเหวี่ยงก็มาจากเรื่อง Trump Effect ซึ่งก็เลยทำให้ ภาพรวมของตลาดนั้น ก็เรียกว่ามึนงงกันไปเป็นแถวนะครับว่า มันจะไปในทิศทางไหนและอย่างไร ก็ต้องบอกว่าในสัปดาห์นี้ เรายังคาดว่าราคาทองคำน่าจะ เคลื่อนตัวอยู่ในกรอบระหว่าง สองพันหกร้อยยี่สิบห้า ถึง สองพันหกร้อยห้าสิบห้า เหรียญ น่าจะไปไหนไม่ได้ไกลเท่าไหร่นะครับ แล้วก็ยังคงแนะนำให้ซื้อบริเวณแนวรับและไม่ซื้อได้ราคา ยังมองว่าโอกาสที่จะเหวี่ยงขึ้นเหวี่ยงลงน่าจะยังมีสูงครับ ก็ต้องติดตามเป็นใกล้ชิดกับตัวเลขเศรษฐกิจโดยเฉพาะอย่างยิ่ง ซี พี ไอ ที่จะออกมาซึ่งแน่นอนตอนนี้ตลาดโดยองค์รวมคาดว่า เฟดน่าจะลดดอกเบี้ย ก็เลยทำให้ภาพหลักๆก็ ยังดูแล้วสดใสแล้วก็ยังมีข่าวเรื่อง ธนาคารกลางจีนเนี่ยเข้าซื้อทองคำ ในช่วงเดือนที่แล้วมากขึ้นนะครับก็ก็จะทำให้ ราคาทองคำนั้น ยังคงทรงตัวอยู่ในระดับที่สูงได้เหนือ สองพันหกร้อย เหรียญ ตราบใดที่ยัง <coughs> ทรงอยู่เหนือ สองพันหกร้อย เหรียญได้ต้องบอกว่า ภาพรวมของราคาทองคำนั้นค่อนข้างสดใส นะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่ง เราคาดว่าจะปิดตลาดในช่วงปีใหม่เนี่ยบริเวณนี้ครับ สองพันหกร้อย เหรียญก็ถือว่าโอเคแล้ว ดังนั้นทองไทยล่ะ ก็มองว่า น่าจะมีแนวรับหลักๆที่ สี่หมื่นสองพัน ถ้วนครับ โอกาสที่จะหลุด สี่หมื่น ลงไป น่าจะน้อยหรือไม่มาก นะครับ น่าจะน้อยหรือไม่มากนะครับ ก็ เป็นว่า บริเวณ สี่หมื่นสองพัน บริเวณที่ในระยะสั้นให้น่าเข้าซื้อได้เพื่อเก็บในระยะยาว ย้ำนะครับว่าทองไทยน่าจะมีกรอบระหว่าง สี่หมื่นสองพันสามร้อย ในระยะสั้น ถึง สี่หมื่นสามพัน บาท ก็เรียกว่าในกรอบสัปดาห์นี้ครับ แนวรับสำคัญหลักในระยะกลางอยู่ที่ สี่หมื่นสองพัน บาทถ้วน ในระยะยาวแน่นอนจะอยู่ที่ สี่หมื่น ถ้วนๆ ดังนั้นในเชิงของการลงทุนยังคงแนะนำให้ ทยอยเข้าซื้อนะครับ เมื่อราคาอ่อนตัวนั่นเอง เอาละครับ ภาพรวมของตลาดตอนนี้เนี่ยก็ เป็นตลาดที่ น่าสนใจในการเข้าซื้อหรือเข้าเก็บ ในระยะยาวๆเมื่อราคาอ่อนตัวนะครับ ก็อย่างน้อยที่สุดก็ให้ระมัดระวังว่า ทองคำอยู่ในช่วงปรับฐาน คนที่มีสถานะรองเยอะๆ ก็จะต้องบริหารความเสี่ยงให้ดีนะครับ เพราะว่าราคาทองคำก็ยัง ผันผวน ไม่แน่นอนนะฮะ มีโอกาสที่จะปรับตัวลดลง เหวี่ยงขึ้นเหวี่ยงลงแบบนี้ ดังนั้นการบริหารความเสี่ยง จึงมีความจำเป็นสำหรับนักลงทุน ในทุกระดับ อย่าลืมนะครับ จะซื้อทองแม่ทองสุก MTS Gold เราเป็นผู้ให้ บริการตัวจริง เสียงจริง และการโอนเงินก็โอนเข้าเฉพาะบัญชีบริษัท จะไม่มีการชักชวนให้ลงทุนแล้วได้ผลตอบแทนอาทิตย์ละ สามร้อย แปดร้อย พันหนึ่ง อันนี้ไม่มีนะครับ ก็โชคดีและ สวัสดีครับ
ขอบคุณมากนะครับคุณหมอสำหรับมุมมองตลาดทองคำในสัปดาห์นี้ และขอบคุณนักลงทุนทองคำทุกท่านที่ติดตามรายการ Smart Gold พบกันใหม่ในสัปดาห์หน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ